มีคนถามมาว่านะคะ หน้าร้อนมาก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 นี่เราจะดับความร้อนในร่างกายอย่างไรนะคะ บ้านเราตอนนี้ 42 40 เท่าไหร่เนาะองศา โอ้ย นะคะ หาโซดาอย่าลืมนะคะ อย่าดื่มมันร้อน อย่าดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ต้องดื่มน้ำไปหาซื้อแตงโมมาปั่นนะคะ โซดาแตงโมอันนี้ น้ำผลไม้ปั่นเราต้องนะคะ ช่วยดับกระหายได้ ถึงมีคนทดสอบนะคะ ลองดื่มโซดาน้ำแข็ง ดูสิอุ้ย วิใส่น้ำแข็งมันน่าทานไหมเอาไฟเพิ่งเปิดป่ะ ไฟกระพริบกระพาบกระพริบ นะคะ อย่าลืมบ้านเราอากาศร้อน อย่าไปดื่มแอลกอฮอล์นะคะ บางคน มันต้องหาน้ำแตงโม โซดา น้ำโซดา อันนี้เป็นน้ำ ผลไม้ฮิมเบอรี่นะคะ มันจะสดชื่นทำให้ดับ กระหายดับความร้อนภายในตัวเรานะคะ บางคนนี่หัวใจเต้นเร็วใช่ไหมคะ ความร้อนนะ อันนี้บอกไว้ก่อน อย่าลืมดื่ม น้ำโซดาเลอออกมาเลยเลอออกมาขับความร้อนออกมา ดับได้ถึง 3-4% ดับได้ตั้ง 30% เลยนะคะ ไป ดื่ม ดับกระหายคลายร้อนน้ำแตงโมแตงนี้มันจะเป็นความเย็นแตงอะไรก็ช่างค่ะแตงกวาแตงไทยปั่นไปเถอะบ้านเราแตงโมเยอะ ปั่นใส่โซดาน้ำแข็งเห็นไหม มันชื่นใจมันชื่นใจนะน้ำผลไม้โซดานะคะอย่าลืมทำบ้านเรา แตงโมผลไม้อะไรก็ได้ อย่าดื่มแอลกอฮอล์นะคะหน้าร้อนมันจะทำให้ช็อกได้นะจ๊ะ เป็นดื่มน้ำบ่อยๆหรือว่าน้ำสะอาดน้ำโซดานี่อันนี้ ถ้ามัน อากาศร้อนจัดไม่ได้ดื่ม ตัวเราปั่นแตงโม หรือถ้าไม่ปั่นก็ตักกินเลยค่ะมันจะ แตงทุกชนิดแตงคันตาลูปหรืออะไรก็ได้มันจะมีความ ประโยชน์ของแตงดับเขาจะมีความเย็นในตัวนะคะผลไม้ อย่าดื่มแอลกอฮอล์นะคะประกาศ ดีต่อสุขภาพให้ดื่มน้ำผลไม้นะคะไปเลยเย็นเจี๊ยบ น้ำแข็งละลายแล้ววิใส่เปปเปอร์มินต์ด้วย ใส่ยอดสะระแหน่หน้าอุ้ย เอาน้ำแข็งมาใส่อีกแต่เมืองนอก มันก็ไม่ ร้อนเท่าบ้านเราบ้านเรานี่มันร้อนจัดเลยใช่ไหมคะ ดื่มสดชื่น โอ้ชื่นใจมากจ้ะ เอาสักแก้วไหมคะ